Everyone, it's my birthday.
สวัสดีครับบอสสุขสันต์วันเกิดนะครับหัวหน้า
ครับ
โอ้ยหัวหน้าสุขสันต์วันเกิดครับผม
ขอบคุณครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ห้าสิบแปด
โอ้ยอีกสองปีจะเกษียณแล้วเนี่ยฮะ
ใช่ครับ
แล้วหลังเกษียณนี่วางแผนไว้ยังไงบ้างครับหัวหน้า
ผมวางแผนไว้ว่าจะไปเที่ยวที่อยากไป
อ่า
หลังจากที่ไปเที่ยวแล้วก็จะกลับมาเลี้ยงหลานครับ
อ้าวแล้วอย่างนี้ถ้าไม่ได้เลี้ยงหลานแล้วหัวหน้าจะไปทำอะไรครับมีแผนมีแผนไหม
ก็นอนอยู่บ้านเฉยๆ
เอางี้ไหมครับหัวหน้าหัวหน้าลองไปบ้านรื่นรมย์ของกรมอนามัยดูไหมครับ
บ้านรื่นรมย์คืออะไรครับ
ไปเดี๋ยวผมพาไปดู ถึงแล้วครับบ้านรื่นรมย์ บ้านรื่นรมย์เป็นศูนย์ส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุและฟื้นฟูสุขภาพแบบไม่ค้างคืน ที่นี่มีทีมสหวิชาชีพทางการแพทย์จากกรมอนามัยคอยดูแลผู้สูงอายุอย่างใกล้ชิด และยังมีกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาวะแก่ผู้สูงอายุเช่นฟื้นฟูสมรรถนะทางร่างกายฝึกกิจวัตรประจำวันกิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกายกิจกรรมกระตุ้นสมองและกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพจิตด้วยนะครับ
ผมว่าน่าสนใจดีนะครับ
ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับหัวหน้าเพราะที่นี่ยังมีกิจกรรมนันทนาการอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นดนตรีบำบัดศิลปะบำบัดทำอาหารปลูกต้นไม้และกิจกรรมนันทนาการอีกเพียบเลยนะครับและที่สำคัญนะครับหัวหน้าเขามีบริการอาหารกลางวันอาหารว่างและเครื่องดื่มให้ด้วยฟรีเลยครับผมน่าสนใจใช่ไหมล่ะครับหัวหน้า
อืม เดี๋ยวผมขออนุญาตไปปรึกษาภรรยาผมก่อน จะได้พามาสมัครด้วยกันเลย